ค่ะเรียบช่องฟ้าใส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 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมเล่นในเกมเลยนะคะเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ รักของกุลสตรี มีความหวังที่กว้างใหญ่ เป็นของรักรักของกุลสตรี รักของกุลสตรี มีความหวังที่กว้างใหญ่รักของกุลสตรี รักของกุลสตรี เอออะไรอ่ะ เออฮะ yes มีตังแล้ว รักของกุลสตรี รักของขอนำออกแทน นะ รักของกุลสตรี รักของกุลสตรี มีความหวังที่กว้างใหญ่
If you wanna play, walk right inside
สามผู้เล่น
of ears.
ฮะสามผู้เล่นจริง หนึ่งผู้เล่น yes สอง โอ้ยเร่งความเร็วได้ไหม รักของกุลสตรี มีความหวังที่ก ำลัง ไปเล่นกันค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ โยโย โยสมเรติมาส ดูเหมือนมันจะเป็นกำแพงเลยฮะ ทุกคนถ้าทุกคนเคยเล่นเกมนี้กดหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่เคยเล่นก็กดสองเลยนะ ยูฮู ใครไม่เคยเล่นกดสองนะคะ ใครเคยเล่นกดหนึ่งนะ แล้วก็ใครเคยดูก้านกล้วยกด กดหนึ่ง ใครไม่เคยดูก้านกล้วยกดสอง รักเราคนที่
Good morning, sleepyheads.
อี อีหน้าบ้า
You're on the fabulous game show.
หน้าผี
Very few
โหน่าเกลียดมาก
make it out alive. But those who do
น่าเกลียดมาก
rewarded.
น่าเกลียดมาก โคตรน่าเกลียดเลย สวัสดีเพื่อนอ่ะฮะฮะฮะ อ่าปะเจปะเจอ่าปะเจปะเจอ่าปะเจปะเจอ่ะอ่ะอ่ะ รักของกุลสตรี รักของกุลสตรี มีความหวังที่กว้างใหญ่ รักของกุลสตรี รักของกุลสตรี เกมที่หนึ่ง
Players will have four buttons to press.
น่าเกลียด
If you press the wrong one, I may need to eat you.
น่าเกลียด เป็นบ้าเหรอ มา sigma boy sigma boy sigma boy กษายะเยจับก็ควรจะเสียสีมา sigma boy sigma sigma boy sigma boy sigma boy one go หวังว่าจะรอดนะเพื่อน โอ้ เพื่อนสีเขียวสีเขียวเพื่อนสีเขียวสีเขียว อืม อืมตายละ เขาเรียกสีเหลือง เออ แก เขาตายอ่ะ ต่อหัวใจได้ไหม แกตัวเอง เขาตายแล้ว ส่วนตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Play.